อ้าวสวัสดีครับ คอร์สปรับพื้นม.ต้นนะครับ อันนี้เป็นชีตเสริมที่ครูแป๊กส่งไปในไลน์กลุ่ม แล้วก็ปริ้นตั้งไว้ที่แมทด้วยในกรณีคนที่ไม่สะดวกจะปริ้นออกมานะครับ ก็ไปเอาได้ ชื่อเรื่องว่าเลขสัญกรณ์วิทยาศาสตร์นะครับ เลขสัญกรณ์ทางวิทยาศาสตร์ก็คือเลขในธรรมชาติที่เราใช้ชีวิตกันอยู่นี่แหละ ส่วนใหญ่เลขในธรรมชาติเนี่ยนะครับ จะมีศูนย์เยอะมาก เช่นความเร็วแสงเนี่ยสามคูณสิบกำลังแปดเนี่ยก็คือสามร้อยล้าน โอ้โหศูนย์ยาวมาก หรือถ้าเป็นทศนิยมก็หลายตำแหน่งมาก นี่คือคือเลขที่มีในชีวิตจริงๆของเรา นะครับ เพราะฉะนั้นไอ้เลขพวกนี้ฮะ มันจะต้องถูกทำให้เขียนให้กระทัดรัดขึ้น เขาเรียกว่าเลขสัญญากรวิทยาศาสตร์นะครับ วิธีการก็คือเขียนให้อยู่ในรูปของจำนวนศูนย์ เรียกว่า a คูณสิบกำลัง n โดยข้างหน้าเนี่ยต้องมากกว่าหรือเท่ากับหนึ่งเท่านั้น นะครับ ตัวตัว a เนี่ยจะต้องมากกว่าหนึ่งแต่ต้องไม่เกินสิบถึงจะเรียกว่าเลขสัญญากรณ์นะครับ อ่าตรงนี้พอดแล้วจดตรงนี้หน่อยถ้าจดทันนะจดเลยแล้วกันไม่ยาวนะครับ เอาละ ทีนี้ มาดูว่าแต่ละข้อเนี่ย เป็นหรือไม่เป็นยังไงนะครับ เช่นข้อแรกครับ อ่าข้อแรกดูเลยแล้วกัน ทำไมถึงเป็นสัญญากรพี่แป๊ก A เป็นสามอยู่ในเกณฑ์หนึ่งถึงสิบ เป็นสัญญากรไหมไม่เป็นพี่แป๊กเพราะตรงนี้สามห้าไม่ได้ เกินสิบไม่ได้ เป็นสัญญากรไหมพี่แป๊กไม่เป็นเพราะอะไรเพราะมันต้องมากกว่าหนึ่ง ศูนย์จุดสามห้านี่มันน้อยกว่าหนึ่งไม่ได้ หนึ่งพอดีได้ไหมได้ ห้าจุดศูนย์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 ล่ะก็ถือว่าเป็นห้าก็ได้อ้าวข้างหน้าหายคณิตศาสตร์ถ้าไม่มีข้างหน้าถือว่าเป็นอะไร ไม่มีข้างหน้า ไม่มีข้างหน้าตรงนี้ถือว่าเป็น หนึ่งครับเราถือว่ามีหนึ่งคูณอยู่ ถือว่ามีหนึ่งคูณอยู่ก็ความหมายเดียวกันกับอันข้อที่สี่ เพราะในในนี้มีสัญกรณ์วิทยาศาสตร์อยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่อันไม่เป็นอยู่สองไม่เป็นเพราะอะไรเพราะ A มันไม่เข้าเกณฑ์นี้ เลขด้านหน้าไม่เข้าเกณฑ์นะครับ โอเคไหม อันนี้ A เท่ากับสามเนี่ยสามอยู่ระหว่างหนึ่งถึงสิบ A มากกว่าสิบไม่ได้ A น้อยกว่าหนึ่งไม่ได้ A เท่ากับหนึ่งได้เท่ากับห้าได้เท่ากับหนึ่งได้ โอเคนะครับ ตรงนี้พอสและจดไว้นะครับ ต่อมา ตรงนี้ฟังก่อนอย่าเพิ่งจด ฟังอย่างเดียวเลย คราวนี้ในกรณีที่ มันไม่เป็นสัญญากรแล้วต้องปรับให้เป็นเนี่ย คำว่าปรับให้เป็นก็คือปรับให้ตัวด้านหน้าเนี่ยอยู่ระหว่างหนึ่งถึงสิบ อันแรกคือ แปดพันสามร้อยยี่สิบสี่ เอ้ย แปดพันสามร้อยเจ็ดสิบสี่ แปดพัน เนี่ย จุดเนี่ยจะอยู่หลังสุดเราถือว่าจุดอยู่หลังสุดนะครับถ้าไม่มีจุดเราถือว่าจุดอยู่หลังสุด แสดงว่าลูกต้องปรับให้จุดเนี่ยมาอยู่ด้านหน้ามาอยู่หลังเลขแปดเพื่ออะไรเพื่อให้เป็นสัญญากร แปดจุดสาม ไม่เกินสิบ เพราะฉะนั้นจุดที่ต้องข้ามเนี่ยต้องข้ามมาทั้งหมดสามตัวข้ามมาสามตำแหน่ง นะครับว่าลูกข้ามมาด้านหน้าเนี่ยมันจะคูณด้วยสิบยกกำลังจำนวนที่เราข้ามเราข้ามสามตัวก็กำลังสาม อย่างอันเนี้ย แปดสามจุดเจ็ดสี่ เนี่ยจุดอยู่หลังเลขเจ็ดเป็นสัญกรณ์ต้องอยู่หลังเลขแปดใช่ไหม ลูกต้องข้ามมาสองตัวก็สิบกำลังสอง ตรงนี้อยู่หลังเลขสามข้ามมาตัวหนึ่งอยู่สิบกำลังหนึ่ง อันนี้ไม่ต้องข้ามไม่ต้องข้ามอยู่ที่เดิมก็สิบกำลังศูนย์ แต่ไอไอเซตบนเนี่ยเขาเรียกว่าข้ามไปด้านหน้า ส่วนในข้างล่างเนี่ยถอยมาด้านหลังถ้าถอยมาด้านหลังก็ต้องติดอะไรติดลบครับ เช่น ศูนย์จุดแปด นี่ไม่เป็นสัญกรณ์เพราะอะไรพี่แป๊กเพราะ ศูนย์จุดแปด นี่มันน้อยกว่าหนึ่งไม่ได้สัญกรณ์ต้องมากกว่าหนึ่ง ลูกเลยต้องถอยกลับมาให้อยู่หลังเลขแปดถอยหนึ่งครั้งก็ลบหนึ่งถอยสองครั้งก็ลบสองถอยสามครั้งก็ลบสาม โอเคไหมครับส่วนเวลาถอยกลับมาศูนย์ด้านหน้าไม่ต้องเขียนซ้ำแล้วนะ ไม่มีความหมาย โอเคไหมครับอ่าเพราะแล้วจดไว้ครับ อ่ะ หน้าถัดมา สี่ตัวอย่าง ดูตัวอย่างนี้ก่อน สี่ตัวอย่างดูตัวอย่างที่หนึ่งกับสองก่อนอ่ะอย่าเพิ่งจดนะครับฟังก่อน ฟังก่อนนะครับ ห้าแปดเก้า ห้าร้อยแปดสิบเก้าไม่มีจุด ไม่มีจุดเนี่ยเราถือว่าจุดอยู่หลังอะไรอยู่หลังสุด การเป็นสัญกรณ์เนี่ยต้องไม่เกินสิบเลยต้องเลื่อนมาอยู่หลังเลขห้า ถ้าเลื่อนมาหลังเลขห้าเนี่ยจะเป็น ห้าจุดแปดเก้า เลื่อนข้ามมาสองตัวใช่ไหมถ้าสองตัวก็สิบกำลังสองแต่ไอ้สิบกำลังสามนี่โจทย์ให้มาก็เขียนซ้ำไว้ เพราะสิบกำลังสามนี่ไม่เกี่ยวกับการปรับนะครับตอนที่เราปรับเนี่ยเราได้ ห้าจุดแปดเก้า คูณสิบกำลังสอง สิบกำลังสามเป็นของแถม แต่ของแถมเนี่ยมันเป็นเลขยกกำลังที่ฐานเดียวกันคูณกันเอามาบวกกันครับสองบวกสามได้ห้า โอเคไหมครับนี่ตัวอย่างที่หนึ่ง ตัวอย่างที่สอง ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่หนึ่ง ก็ไม่เป็นสัญกรณ์อีกเพราะอะไรเพราะว่า a เนี่ยมันน้อยกว่าหนึ่ง น้อยกว่าหนึ่งก็ไม่ได้ นะครับน้อยกว่าหนึ่งไม่ได้เกิดนะครับ มันต้องอยู่ระหว่างหนึ่งถึงสิบเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องเลื่อนจุดกลับมาฮะการเป็นสัญกรณ์ต้องอยู่ระหว่างหนึ่งถึงสิบเลยต้องเลื่อนกลับมาหลังเลขสี่ ให้เป็น สี่จุดหนึ่ง แต่การเลื่อนกลับมาหลังเลขสี่เนี่ยต้องข้ามกี่ตัวลูกข้ามศูนย์ตัวนี้ข้ามศูนย์ตัวนี้ข้ามสี่ข้ามมาสามตัว แต่เลื่อนถอยหลังต้องติดอะไรติดลบจำได้ใช่ไหมเลื่อนไปหน้าเป็นบวกเลื่อนถอยหลังเป็นลบ นะครับ ของเดิมมีสิบกำลังหกเอาหกลบสามเหลือสิบกำลังสามก็ตอบ โอเคไหมครับ อ่ะพอเราจดไว้นะครับ อ่าอีกสองตัวอย่างฮะ ไม่มีจุดไม่มีจุดถือว่าอยู่หลังสุด ต้องการเป็นสัญกรณ์ต้องไปอยู่หลังเลขห้าเพราะสัญกรณ์เนี่ยคืออยู่ระหว่างหนึ่งถึงสิบเพราะนั้นจุดต้องย้ายไปอยู่หลังเลขห้าเป็น ห้าจุดสี่สองหนึ่ง ย้ายข้ามสามตัวก็คือสิบกำลังสาม ของเก่ามีอยู่ลบสอง สามลบสองเหลือหนึ่ง โอเคไหมครับ อันนี้ จุดอยู่หลังสุด จุดอยู่ตรงนี้เป็นสัญกรณ์ต้องอยู่ระหว่างหนึ่งถึงสิบอันนี้ไม่ถึงหนึ่งไม่ได้ต้องย้ายกลับมา ถ้าย้ายกลับมาเป็นหนึ่งถึงสิบต้องอยู่หลังเลขสอง ก็เป็น สองจุดเก้า ย้ายข้ามมาสามตัวก็กำลังลบสามทำไมลบพี่แบ๊กก็ย้ายถอยหลังถอยหลังก็ติดลบ นะครับ ย้ายถอยหลังติดลบย้ายไปหน้าเป็นบวกนะครับ ตรงนี้มีอยู่แล้วลบห้าเขียนลบห้าเหมือนเดิมลบสามลบอีกห้าเป็นลบแปดครับตอบ โอเคไหมนี่คือการทำเป็นสัญกรณ์ นะครับ เอาละ ก็จะมีแบบฝึกหัดให้ลูกทำเองตั้งแต่หน้าสามครับหน้าสามมีอยู่ ตั้งแต่ข้อสิบเอ็ดถึงข้อสิบห้านะครับไปลองทำดูก่อนนะครับ ไปลองทำดูก่อนแล้วเดี๋ยว ค่อยมาดู เฉลยอีกทีหนึ่งนะครับ ต่อมาครับ หน้าที่สี่ฮะ หน้าที่สี่เป็นโจทย์สัญกรณ์คูณกันครับ หน้าที่สี่สัญกรณ์คูณกันทำยังไงดูนี่ฮะ เริ่มต้นเนี่ย นะครับ ลูกลูกมองมองเปลี่ยนทศนิยมเป็นเศษส่วนก่อน สองจุดแปด เนี่ยมองเป็น ยี่สิบแปดส่วนสิบก่อน สิบกำลังสองเขียนเหมือนเดิม เจ็ดจุดสอง มองเป็น เจ็ดสิบสองส่วนสิบ สิบกำลังสี่เขียนเหมือนเดิม หลังจากนั้นก็ใช้วิธีการตัดเลขทางคณิตศาสตร์ทั่วไปครับ สิบคูณสิบได้หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยตัดสิบกำลังสองก็หนึ่งร้อยเหมือนกันแสดงว่าสองตัวนี้คูณกันตัดหนึ่งร้อยได้หนึ่งตัว จะเหลือยี่สิบแปดคูณเจ็ดสิบสอง ยี่สิบแปดคูณเจ็ดสิบสองได้สองพันสิบหก สิบกำลังสี่เป็นของแถมดึงลงมา สองพันสิบหก ไม่มีจุดไม่มีจุดเราถือว่าจุดอยู่หลังอะไรอยู่หลังสุด อยู่หลังสุดต้องกลายเป็นสัญกรณ์สัญกรณ์ต้องอยู่ระหว่างหนึ่งถึงสิบ หนึ่งถึงสิบต้องย้ายไปหลังเลขอะไรหลังเลขสองย้ายไปหลังเลขสองเกิดอะไรขึ้นข้ามสามตัวข้ามสามตัวด้านหน้าสิบกำลังสาม ข้ามสามตัวไปด้านหน้าคูณสิบกำลังสามถ้าถอยหลังก็ติดลบ ดึงสิบกำลังสี่ลงมาเพราะเป็นของแถมสามกับสี่คูณกันเอามาบวกกันตามกฎเลขยกกำลังนะครับ สามบวกสี่เป็นเจ็ดก็ตอบ โอเคไหมครับ ตรงนี้โอเคนะ ส่วนข้อด้านล่างก็ ทำตามหลักการนี่นะครับ เปลี่ยนทศนิยมเป็นเศษส่วนแล้วก็ตัดเลขพอตัดเลขเสร็จแล้วก็ค่อย ทำเป็นสัญกรณ์อีกทีหนึ่งโอเคไหม นะครับ อ่ะดูหน้าถัดไปอีกหนึ่งหน้าครับ ตรงนี้เสร็จนะพอดแล้วจดไว้นะครับ หน้าถัดไปอีกหนึ่งหน้า ฟังตรงนี้ก่อน อะไรเอ่ยพี่แป๊ก เหมือนเดิมครับ เปลี่ยนทศนิยมเป็นเศษส่วน สองตำแหน่งส่วนร้อย ดึงลงมา หนึ่งตำแหน่งส่วนสิบ พอเปลี่ยนเป็นเศษส่วนแล้วจุดเอาออกด้วยนะครับ ตรงนี้ดึงลงมา ศูนย์จุดสาม หนึ่งตำแหน่งส่วนสิบ ดึงลงมา คราวนี้โหเลขมันวุ่นวายมากเลย ค่อยๆดูนะครับ ค่อยๆดูอย่างนี้ฮะ ร้อยสิบเอ็ด ร้อยยี่สิบห้า กับสามเนี่ย เอามาเขียนมาคูณกันก่อน แต่ยังไม่ต้องคูณนะครับ แค่มาจัดกลุ่มก่อน ร้อยสิบเอ็ด คูณ ร้อยยี่สิบห้า คูณสาม นี่กลุ่มหนึ่ง สิบกำลังลบสาม สิบกำลังลบสอง สิบกำลังลบห้า ข้างบนเนี่ยคูณกันเอามารวมกันนะครับ ลบสาม ลบสอง ลบห้า ลบแล้วลบอีก ลบเข้าไปอีก ก็จะลบเยอะอะไร เยอะขึ้นเป็นลบสิบ นะครับ ส่วนข้างล่าง ศูนย์ หนึ่งตัว สองตัว สามตัว สี่ตัว ศูนย์ สี่ตัวก็สิบกำลังสี่ นี่ นี่คือจากบรรทัดนี้มาบรรทัดนี้ โอเคไหมครับ ทีนี้ลูกจำกฎของเลขยกกำลังได้ไหมฮะ a คูณสิบกำลัง n โทษที a กำลัง m หาร a กำลัง n หารกันเอามาทำอะไรกัน หารกันเอามาลบกัน บนลบล่าง แสดงว่าข้อนี้เนี่ย ตรงนี้คือเข้าสูตรเลขยกกำลังเนี่ย คู่เนี้ย คู่เนี้ย ก็เป็นสิบกำลัง ลบสิบ หารสิบกำลังสี่ ก็เอาบนลบล่าง เอาลบสิบลบอีกสี่แบบนี้ ส่วนไอ้สี่หมื่นเนี่ยมาจากหนึ่งหนึ่งหนึ่งคูณหนึ่งสองห้าคูณสามได้สี่หมื่นหนึ่งหกสองห้า นะครับ เสร็จแล้วก็ตรงนี้รวมกันก่อน ลบแล้วลบอีกจะลบเยอะอะไร ลบเยอะขึ้นครับ ลบแล้วลบอีกจะลบเยอะขึ้น นะครับ นี่ลบแล้วลบอีกจะลบเยอะขึ้น นะ ลบแล้วลบอีกลบเยอะขึ้น ตรงนี้เป็นสัญกรณ์หรือยัง ยังครับ เพราะอะไร เพราะมันไม่อยู่ระหว่างหนึ่งถึงสิบ ทำไงอยู่หนึ่งถึงสิบ เลื่อนจุด จุดอยู่ไหน ไม่มีอยู่หลังสุด หลังสุดเลื่อนข้ามไปเลขอะไร ไปอยู่หลังเลขอะไร หลังเลขสี่ อยู่หลังเลขสี่ ข้ามกี่ตัว สี่ตัว สี่ตัว สิบกำลังสี่ แต่ของเดิมลบสิบสี่ มีลบสิบสี่ มีสี่ แต่ลบสิบสี่ ก็ติดลบอะไร ติดลบสิบ ก็เสร็จ โอเคนะครับ อีกข้อหนึ่งไปลองทำเองดูนะ อ๋อหารให้หาร อ่ะ อีกข้อหนึ่ง อ่ะ ตรงนี้จดก่อน จดก่อน พอดแล้วจดก่อน พอดแล้วจดก่อน เอาละ อีกข้อหนึ่งครับ หารเนี่ยลูกเขียนเป็นเศษส่วนเลย ข้อนี้ง่ายครับ นี่หารนะไม่ใช่คูณนะ หารแปลว่าบนหารล่าง บนหารล่าง ซึ่งเจ็ดกับ สามจุดห้า นี่หารกันได้อะไร หารกันได้สอง ส่วนตรงนี้สิบกำลังสี่กับสิบกำลังลบหกเข้าสูตรของกฎเลขยกกำลัง หารกันเอามาลบกัน หารกันเอามาลบกันฮะบนลบล่าง บนลบล่าง สี่ลบกับลบหกเกิดลบชนลบเป็นบวก ระวังนะครับ ลบแล้วลบอีกกับลบชนลบไม่เหมือนกันนะ อันนี้คือลบชนลบเป็นบวกนะครับ ได้สิบ ส่วนตรงนี้ตัดกันได้สอง ก็ไม่ต้องปรับแล้ว เพราะอะไร เพราะเป็นสัญกรณ์แล้ว ตัวนี้อยู่ระหว่างหนึ่งถึงสิบละ ก็ตอบ โอเคนะครับ ก็คลิปสัญกรณ์ที่หนึ่งก็เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ไปลองทำแบบฝึกหัดมาหน้าหนึ่งเมื่อกี้นะครับ ที่สั่งไว้ โอเคนะ โอเคครับ